สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับขบวนการอย่างไม่เป็นทางการอากิบะเรนเจอร์จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ขบวนการอากิบะเรนเจอร์ที่เรียกว่าเป็นขบวนการอย่างไม่เป็นทางการ เพราะว่ามันไม่ได้จัดอยู่ในซีรีส์หลักของ supersentai นั่นเอง แต่ถึงกระนั้นขบวนการอากิบะเรนเจอร์นะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับแล้วก็หยิบยกจากขบวนการเซนไตเรื่องหลักๆหลายๆเรื่องนะครับมาอยู่ในเรื่องนี้ด้วย โดยการใส่ความเป็น comedy นะครับแล้วก็ Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับที่เกี่ยวกับ supersentai หลายๆเรื่องเนื้อเรื่องของขบวนการอากิบะเรนเจอร์นะครับจะใช้ย่านของอากิฮาบาระนะครับเป็นฉากหลังนั่นเองนะครับแล้วก็ศัตรูที่พวกเขาจะต้องเผชิญนะครับเป็นกลุ่มนะครับที่ใช้ข้าวของนะครับที่มีความนิยมนะครับในย่านด้านการค้านะครับของอากิบะนะครับเป็นเครื่องมือในการยึดครองและตัวละครหลักในเรื่องนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับฮาคาเซฮิโรโยะนะครับหญิงสาวผู้เป็นเจ้าของคาเฟ่นะครับที่ก่อตั้งอากิบะเรนเจอร์ขึ้นมาและประกอบไปด้วยสมาชิกนะครับอาคาอิโนบุโอะนะครับโอตาคุเซนไตพนักงานขนส่งของเล็กๆนะครับจากบริษัทหนึ่งนะครับในย่านอากิฮาบาระและอาโอยางิมิซุกินะครับเด็กสาวที่อยู่ในชุดนักเรียนที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นยอดนักศิลปะการต่อสู้นะครับและคนสุดท้ายคือยูเมเรียนะครับเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดานะครับที่มีงานอดิเรกเป็นการคอสเพย์และทั้งสามคนนะครับก็ได้ถูกคัดเลือกให้มาปกป้องในย่านการค้าอากิฮาบาระให้รอดจากฝีมือของตัวร้ายนั่นเอง อันนี้ก็เป็นส่วนเนื้อหาคร่าวๆนะครับของตัวเนื้อเรื่องนะครับผมจะไม่เล่ามากกว่านี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการ spoil มากเกินไปนะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูด้วยตัวเอง และต่อไปนี้นะครับสิ่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมนะครับก็คือสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับอากิบะเรนเจอร์นะครับซึ่งเป็นขบวนการเดียวนะครับที่มีจำนวนตอนน้อยมากนะครับซึ่งรวมทั้งหมดสองซีซั่นเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตอนแค่นั้นเอง แต่ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะครับสำหรับคนดูนะครับเพราะว่าเป็นขบวนการเรื่องแรกเลยนะครับที่มีถึงสองซีซั่นด้วยกันและเป็นขบวนการเรื่องแรกนะครับที่มีนักรบหญิงมากกว่านักรบชายนะครับซึ่งมีทั้ง Blue และ Yellow นะครับมาทั้งคู่เลยแต่เนื่องด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบนะครับซึ่งขบวนการเรื่องนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนนักรบสีน้ำเงินกลางคันนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดสักเท่าไหร่และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ไม่รู้จักคำว่าอากิบะนะครับซึ่งอากิบะเนี่ยหรืออากิฮาบาระนะครับเป็นนครหลวงของเหล่าโอตาคุญี่ปุ่นนะครับซึ่ง ในจุดนี้เนี่ยเขาก็ได้นำเอาคำนี้เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อขบวนการนั่นเองเอาละผมจะมาเล่าในส่วนที่ผมชอบในตัวซีรีส์อากิบะเรนเจอร์นะครับซึ่งแต่ละตอนเนี่ยของเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการล้อเลียนขบวนการsupersentai นะครับบางตอนก็มีนักแสดงรับเชิญมาบ้างนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นการใส่เล็กๆน้อยๆแล้วก็พอดีนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับทำให้ตัวซีรีส์เนี่ยมีเสน่ห์นะครับแล้วก็สามารถใส่มุกใส่แก๊กนะครับเสริมความ comedy ที่ตัวซีรีส์เนี่ยพยายามทำขึ้นมานะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยดูซีรีส์ได้อย่างสนุกสนานผ่อนคลายนะครับไม่ซีเรียสจนเกินไปในส่วนตัวของผมนะครับที่ผ่านการดูทั้งสองซีซั่นมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าชอบซีซั่นแรกมากที่สุดนะครับซึ่งซีซั่นสองมันก็สนุกนะครับแต่ว่าในด้านของการจิกกัดเนี่ยมันค่อนข้างเรี่ยราดไปนิดหนึ่งนะครับถ้าเอาในภาพรวมแล้วก็สนุกกำลังดีนะครับถือว่าซีซั่นแรกเนี่ยทำได้ดีกว่าเยอะเลยอันนี้ถือเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับขบวนการอากิบะเรนเจอร์เนี่ยเคยถือลิขสิทธิ์โดยโรสมีเดียนะครับนำมาเป็นฉบับแบบภาคไทยนะครับโดยทีมพันธมิตรด้วยนะครับถือว่าใครที่ไม่เคยดูนะครับหรือว่าใครที่เคยดูมาแล้วนะครับจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่ามันตลกมากๆนะครับพอมันเป็นเสียงไทยแล้วเนี่ยถือว่าเป็นขบวนการที่สร้างความบันเทิงสร้างความสุขโดยแท้เลยเอาละครับวันนี้ก็เป็นสาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับขบวนการอย่างไม่เป็นทางการอากิบะเรนเจอร์นะครับใครเคยดูมาแล้วหรือใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็สามารถพิมพ์มาคุยกับเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ